มีคนใส่ชุดขาวนะครับ มายืนอยู่ข้างๆแม่ผม กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสตอรี่กระจังครับ สตอรี่ อี พี นี้นะครับ ความเชื่อนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สตอรี่ อี พี นี้นะครับ เกี่ยวกับการพบเจอพญานาคนะครับ ที่สถานที่ปฏิบัติธรรมครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมและรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ตรงนี้ และกดกระดิ่งให้ช่องกระจังด้วยนะจ๊ะ ก็ต้องย้อนความไปตั้งแต่เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ เป็นช่วงวันหยุดออกพรรษานะครับ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เกิดกับตัวกันนะครับ เกิดกับตัวของแม่นะครับ ที่ได้ไปประสบพบเจอมานะครับ ที่สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายกนะ ไม่ขอเอ่ยชื่อสถานที่นะเพื่อนๆ เพราะเป็นการให้เกียรติสถานที่เขานะครับ แม่ผมไปปฏิบัติธรรมที่นั่นเป็นระยะเวลาสามวันนะครับ ผมกับพ่อก็ได้ขับรถไปส่งแม่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็ออกกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อที่จะไปให้ทันก่อนพระฉันเพลนะครับ ก็หลังจากที่ไปส่งแม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมกับพ่อก็ขับรถกลับกรุงเทพนะครับ ก็ช่วงนั้นน่าจะติดธุระนะครับ เลยไม่สามารถไปปฏิบัติธรรมกับแม่ได้นะครับ ก็หลังจากที่ส่งแม่เสร็จแม่ก็ไปเปลี่ยนชุดนะครับ นุ่งขาวห่มขาวนะครับ เพื่อที่จะไปรับศีลกับพระอาจารย์ที่อยู่ที่นั่นนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสถานที่ที่แม่ผมไปนั่งตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือตั้งใจวาดที่สุดแล้วนะ <laughs> นึกภาพตามนะเพื่อนๆ คือทางเข้าเว้ยทั้งสองฝั่งมันจะเป็นป่าหมดเลยครับ ป่าป่า แล้วเราเดิน พอเราเดินเข้าไปสักระยะหนึ่งเราจะเจอกับประตูนะครับ ไม่เชิงว่าเป็นประตูนะครับ เป็นเสาสองเสานะครับ แล้วก็มีลวดหนามนะครับ ขึงข้างบนแล้วก็ข้างล่างไว้ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าเป็น เป็นการข้ามไปอีกภพภูมิหนึ่ง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนส่วนตัวนะ เออ คล้ายๆกับวังนาคินคำชะโนดอะ เพื่อนๆเคยไปกันปะ ที่มันจะมีบันไดตรงทางเข้าไปอะ แล้วมันจะมีเหมือนเส้นขีดอยู่ เพื่อแบ่ง เป็นความเชื่อ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพื่อแบ่ง แบ่งโลกมนุษย์กับโลกบาดาลของพญานาคนะครับ เป็นอีกภพภูมิหนึ่งนะครับ เดินเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะมี บ่อน้ำเป็นบ่อน้ำร้างนะครับ ซึ่งถูกทิ้งไว้นะครับ ก็จะมีพวกเศษไม้เศษใบไม้ร่วงลงมา ก็ไม่ได้ทำความสะอาดกันนะครับ ก็หลังจากเดินเข้าไปอีกสักระยะหนึ่งก็จะเจอกับสถานที่นั่งปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งจะมีสองฝั่งนะครับ ก็เป็น ฝั่งแม่ผมเนี่ยจะนั่งนี่คือฝั่งที่ผมวาดไว้ แบบละเอียดเลย อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่ป้า คือมีป้าคนหนึ่งเขาอยู่วัดนี้มานาน อยู่วัดนี้ครับ คอยช่วยเหลือพระคอย แบบจัดเก็บข้าวของอะไรพวกนี้ครับ ก็แกก็อยู่ที่นี่ แล้วแม่ผมก็รู้จักด้วยนะครับ ก็เลย ชวนกันไปนั่งก็นั่งตรงฝั่งที่มีบ่อน้ำครับ ตรงหน้ากับบ่อน้ำ ป้าก็จะนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งทางขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างชันเพื่อนๆ จะมีเทียนอยู่ตรงบ่อน้ำนะครับ เป็นเทียน เป็นเทียนพรรษาเล่มใหญ่นะครับ เพื่อเอาไว้จุด ตอนเวลาเราเข้าไปนั่งสมาธิตอนกลางคืนนะครับ เพื่อ เพราะตรงนั้นเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไว้ เพราะมันเป็นป่าเพื่อนๆ คือมันมืดมาก ใช่ มันมืดมาก เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจริงๆเลย ต้อง มีเทียนพรรษาอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็หลังจากที่นะครับ ทำกิจวัตรประจำวันเสร็จเรียบร้อยก็ตัดภาพไปตอนทำวัดเย็นเลยนะครับ ช่วงทำวัดเย็นนะครับ เป็นช่วงเวลาค่อนข้างดึกแล้วครับ ประมาณทุ่มมั้ง น่าจะเริ่มประมาณจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่เลิกประมาณ สองถึงสาม ทุ่มนะครับ เลิกทำวัดเย็น ก็คืนแรกที่ ทำวัดเย็นเสร็จแม่ผมก็เข้าไปนั่งปฏิบัติธรรมที่สถานที่ ที่ที่นั่นนะครับ ที่แม่ผมไปนะ แล้วก็จะมีไอ้ที่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ <laughs> ที่เราต้องเข้าไปนั่งในที่มันเป็นเหมือนมุ้งอะ เขาเรียก กดหรือกุดไม่รู้อะ อันนี้เพื่อนๆรู้เพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะก็คืนแรกผ่านไปนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คืนที่สองนะครับ คืนนี้บอกเพื่อนๆเลยนะว่าเป็นคืนที่แม่ผมเจอหนักมาก ช่วงเช้านะครับ หลังจากที่ตื่นนอนมานะครับ ก็ไปทำวัดเช้านะครับ ทำวัดเช้าเสร็จก็ มากวาดลานวัด ทำกิจวัตรประจำวันอยู่อย่างนั้นนะครับ ปกตินะครับ ก็ ตัดภาพไปตอนทำวัดเย็นเลยดีกว่า ก็คืนที่สองนะครับ หลังจากที่ทำวัดเย็นเสร็จนะครับ แม่ผมก็ เข้าไปนั่งสมาธิในป่าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนคืนแรกเลย หลังจากที่เข้าไปนะครับ วันนี้เหมือนแม่บอกว่าจะมีเหมือนคล้ายๆกับ เหมือนฝนจะตกนะครับ เพราะว่ามีลมฝนมานะครับ ก็ได้เอาเทียนนะครับ เทียนเล่มเล็กอันน้อยนะ สีเหลืองๆอันเล็กๆอ่ะใช่ เอาขึ้นไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไป ตั้งตรงที่แม่นั่งสมาธินะครับ แม่ก็ได้ทำการสวดมนต์นะครับ สวดมนต์ก่อนนั่งสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ก็ เป็นการสวดที่พระอาจารย์บอกว่าต้องสวดดังๆนะครับ เพื่อให้เขานะครับได้รับรู้ว่าเรามาสวดมนต์แล้วก็แผ่บุญกุศลให้เขาเพื่อที่เขาจะมารับส่วนบุญตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะ ก็หลังจากที่สวดมนต์เสร็จนะครับ คือแม่ผมอธิษฐานบอกว่า ขอให้การมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ได้พบได้เห็น เป็นบุญตานั่งไปสักระยะหนึ่งนะครับ เหมือนแกรับรู้ได้ด้วยจิตของแกนะครับ คนนั่งสมาธิคือจิตเขาจะนิ่งนะครับ เขาจะสามารถรับรู้ได้ว่ามีอะไรอยู่รอบกายเขานะครับ ซึ่งแม่ผมรับรู้ได้ และแม่ผมลองลืมตาดูนะครับ ไม่ได้ลืมแบบชัดนะครับ ลืมแบบแบบเหมือนแบบใช้หางตานะ มีคนใส่ชุดขาวนะครับ มายืนอยู่ข้างๆแม่ผมนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ เพราะว่ากัสไม่ได้ไปถ่ายเนาะ ช่วงนั้นก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ไม่สามารถเก็บภาพให้ดูได้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงนะครับ เป็นแค่เรื่องเล่านะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ ที่แม่ได้เจอมาแล้วก็มาเล่าต่อให้กัสฟังนะครับ กัสก็เลยมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ หลังจากที่แม่ผมเห็นนะครับ แม่ผมกลัวมาก และสิ่งที่แม่รับรู้ได้เหมือนเขาพยายามที่จะเป่าให้เทียนที่อยู่ณตรงหน้าของแม่ให้ดับลงนะครับ แม่ผมตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าขอให้อย่ามาหลอกหลอนกันเลย อย่ามารบกวนการทำสมาธิ เพราะแม่ผมกลัวแค่นั้นครับ พอลืมตาดูหางตาอีกทีครับ คนชุดขาวนั้นไม่อยู่แล้ว ก็ขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ <laughs> ยังไงฝากเพื่อนๆติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะ เรื่องพญานาคนี้จะมีถึงสอง อี พี ด้วยกันเลยนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Story กัดจังด้วยนะครับ เพื่อนๆมีคำติชมอะไรบอกกันได้นะ ก็จะได้นำมาพัฒนาช่องนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อาจจะมีขัดข้องไปบ้างนะครับ ผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยด้วยครับ บ๊ายบาย